สวัสดีครับ อยู่กับช่องnavybikeอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ผมนำข้อมูล แล้วมาคุยกับเพื่อนนะครับ ในหัวข้อรถหายต้องผ่อนต่อหรือไม่นะครับผมวันนี้ หลายคนอาจจะทราบหรือไม่ทราบก็แล้วแต่นะครับ วันนี้เรามาดูไปด้วยกันนะครับ ก็ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับผม มาตรา 562 นะครับ ผู้เช่าจะต้องรับผิดชอบในความสูญหายหรือบุบสลายอย่างใดๆ อันเกิดขึ้นแก่ทรัพย์สินที่เช่า เพราะความผิดของผู้เช่าเองนะครับ หรือของบุคคลอื่นที่อยู่กับผู้เช่า หรือของผู้เช่าช่วงนะครับ แต่ผู้เช่าไม่ต้องรับผิดในความสูญหายหรือบุบสลายอันเกิดแก่ทรัพย์สินนั้นโดยชอบนะครับ โดยชอบตัวนี้อีกข้อหนึ่งนะครับ 567 ถ้าทรัพย์สินซึ่งให้เช่าถูกสูญหายไปทั้งหมดไซนะครับ ท่านว่าสัญญาเช่าก็ย่อมระงับไปด้วยนะครับ ตัวนี้มาตรา 562 แล้วก็ 567 นะครับ แล้วก็อีกข้อครับ 572 ครับ อันว่าเช่าซื้อนั้นคือสัญญาซึ่งเจ้าของทรัพย์สินออกให้เช่านะครับ และให้คำมั่นว่าจะขายทรัพย์สินนั้น หรือว่าจะให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นสิทธิแก่ผู้เช่า โดยเงื่อนไขที่ผู้เช่าได้ใช้เงินเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้คราว สัญญาเช่าซื้อนั้นถ้าไม่ทำเป็นหนังสือท่านว่าเป็นโมฆะนะครับ ตรงนี้ ใน3มาตรานี้ก็เป็นหัวข้อนะครับผมที่นำมาคุยนะครับ เป็นข้อมูลว่ารถหายนั้นเราจะยังผ่อนต่อไหมนะครับ ตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับผม ตามหลักกฎหมายนะครับ จึงไม่ต้องผ่อนต่อแล้วนะครับผม หากรถที่โดนขโมยไปในระหว่างที่เราผ่อนกับไฟแนนซ์อยู่นะครับ เจ้าของรถก็ไม่ต้องผ่อนนะครับ ไม่ต้องผ่อนต่อแล้ว แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุในการหายนะครับ แล้วก็ความคุ้มครองที่มีอยู่ด้วย ถ้าเกิดว่ารถเราหาย แต่ว่าเรามีประกันรถหายนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่างนะครับ ก็รถหายโดยที่เราไม่ได้ประมาทเลินเล่อนะครับ อย่างเช่นเราจอดไว้ในบ้านนะครับ ล็อกรถไว้แล้วอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราถูกลักไปในตอนกลางคืนนะครับ หรือว่าชิงทรัพย์นะครับ มีคน1คน2คนนะครับ มาใช้อาวุธมีดอาวุธปืนนะครับ หรือว่าใช้กำลังนะครับ ชิงทรัพย์เราไป หรือ3คนนะครับ มาปล้นทรัพย์เรานะครับ 3คนใช้อาวุธมาครับ มาปล้นเราไปในตัวนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ประมาทเลินเล่อนะครับ ตรงนี้ ประกันภัยก็จะเป็นผู้จ่ายเงินทดแทนให้กับไฟแนนซ์ตามทุนประกันภัยหมดเลยนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่าถ้าเราประมาทเลินเล่อเองนะครับ อย่างเช่นเราจอดไว้นอกบ้านนะครับ แล้วก็เราไม่ดับเครื่องบ้าง มีคนมาขี่เอาไปเลย หรือว่าเราไม่เอากุญแจออกจากรถอย่างนี้นะครับ หรือแล้วก็มีคนมาลักไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ ประกันอาจจะไม่คุ้มครองนะครับ ตรงนี้เราอาจจะต้องรับผิดชอบเองตรงนี้แล้วแต่เงื่อนไขนะครับในการรับประกัน เพราะฉะนั้น เมื่อเราทำประกันภัยรถหายแล้วนะครับ ให้เราอ่านเงื่อนไขนะครับ ในการชดใช้ค่าเสียหายตามกรมธรรม์ด้วยนะครับ ว่าเขาชดใช้ทุกกรณีไหมหรือว่า เพราะอะไรยังไงเหตุอะไรยังไงที่เขาจะไม่คุ้มครองบ้างนะครับ ให้เราศึกษาดีๆนะครับ ถ้ารถหายนะครับ แบบไม่มีประกันรถหายล่ะ ทำยังไงนะครับ ถ้ารถหายโดยที่เราไม่ได้ประมาทเลินเล่อนะครับ อย่างเช่นถูกลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์พวกนี้นะครับผมเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบค่าเสียหายเลยนะครับ หรือเราก็ไม่ต้องผ่อนต่อกับไฟแนนซ์เลย ตัวนี้ก็คือจบสิ้นกันไปนะครับ เมื่อทรัพย์สินที่เช่า สูญหายใช่ไหมครับ ก็ให้สัญญาเช่าเป็นอันระงับไปนั่นเองนะครับผมเราไม่ต้องผ่อนต่อแล้ว ไม่ต้องผ่อนกุญแจแล้วนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าเราประมาทเลินเล่อเองนะครับ เช่นเราจอดรถทิ้งไว้เราไม่ดับเครื่องบ้างพวกนี้นะครับ เราไม่เอากุญแจออก แล้วมีคนมาลักเอาไปพวกนี้จอดไว้นอกบ้าน จอดในที่ที่มันเสี่ยงอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการประมาทเลินเล่อได้นะครับพวกนี้ ก็เราอาจจะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายเองนะครับ หรือเราต้องผ่อนต่อผ่อนกุญแจนั่นเองนะครับ ถ้ารถหายนะครับทำยังไงนะครับ อันดับแรกเราไปแจ้งความนะครับ แจ้งความกับสถานีตำรวจนะครับ ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับนำใบแจ้งความไปยื่นต่อบริษัทประกันภัย นะครับ ในกรณีที่เรามีประกันรถหายนะครับ เราก็เอาไปแจ้ง ยื่นให้กับประกันภัยเพื่อเรียกค่าสินไหมทดแทนนะครับ 2นะครับผม เรานำใบแจ้งความนะครับ ไปยื่นให้กับไฟแนนซ์นะครับ เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับค่างวดหรือว่าค่าใช้จ่ายที่คงค้างนะครับผมในกรณีที่ เราไม่ได้ มีประกันนะครับ แล้วก็เราประมาทเลินเล่อพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ประมาทเลินเล่อนะครับ เราก็แจ้งให้กับไฟแนนซ์ว่าเราไม่ได้ประมาทเลินเล่อนะครับผม ค่าใช้จ่ายที่เหลือทุกอย่างก็ เราก็ไม่ต้องผ่อนต่อนะครับตรงนั้น เพราะฉะนั้นนะครับในการ มีรถบิ๊กไบค์นะครับ ถ้าเรามีประกันนะครับ มันก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่า เราก็อุ่นใจไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต่อประกันชั้นหนึ่งนะครับ เราก็เลือกไว้นะครับผมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ รถที่ยังไม่เกิน 5 ปีอย่างนี้นะครับ เราก็ควรจะเลือกประกันชั้นหนึ่งไว้นะครับผม แล้วก็ศึกษานะครับเงื่อนไขในการรับประกันด้วยนะครับ ในกรณีที่ รถหายอย่างนี้นะครับ ว่าเขารับผิดชอบมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างนะครับ ผมก็ให้เราศึกษาไว้ก่อนนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ในกรณีที่ว่าบังเอิญนะครับว่ารถเราหายนะครับ โดยที่เราไม่ได้เป็นฝ่ายผิด เราไม่ได้ประมาทเลินเล่อนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าสัญญาเช่าระงับไปนะครับ เราไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายหรือ ผ่อนกุญแจเปล่าๆนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องกลัวไม่ต้องเครียดนะครับ ตรงนี้กฎหมายระบุชัดเจนครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราทำหายโดยที่เราประมาทเลินเล่อเองนะครับ ตรงนี้เราอาจจะต้องรับผิดชอบแล้วก็ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับไฟแนนซ์ตัวนั้นไปนะครับผม ครับก็สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนนะครับ ช่วยติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสุดท้ายขับขี่รถอย่างปลอดภัยระมัดระวังนะครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากเพื่อนช่วยติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ